สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ประวัติหลวงพ่อเล็ก วัดเจริญภูผา อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา วัดเจริญภูผา มีฐานะเป็นวัดราชเล็กๆ ตั้งอยู่ที่ตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา อาณาเขตของวัดด้านหนึ่ง อยู่ติดกับเขาจุ้มปะ ชาวบ้านในพื้นที่ จึงนิยมเรียกวัดนี้ติดปากกันว่า วัดจุ้มปะ ตามประวัติ วัดนี้ สร้างขึ้นเมื่อราวปีพุทธศักราช 2390 โดยพระสงฆ์รูปหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านเรียกท่านกันว่า พ่อท่านในเมน ไม่มีบันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างวัดและเจ้าอาวาส เล่ากันแต่ว่า พ่อท่านในเมน เป็นเจ้าอาวาสรูปแรก เป็นพระสงฆ์ที่มีศักดิ์สิทธิ์ มีอภินิหาร เป็นที่นับถือกันมาก เมื่อพ่อท่านในเมนมรณภาพไปแล้ว ก็ไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าอาวาสรูปต่อๆมา ทราบกันแต่ว่า เมื่อหลังจากพ่อท่านในเมน มรณภาพแล้ว ต่อมา วัดจุมปะ ก็กลายเป็นวัดร้าง ไม่มีพระสงฆ์มาอยู่จำพรรษา วัดจุมปะนี้ ร้างอยู่หลายปี ต่อมา ก็ได้มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง คือพระศรี ได้แบกกลดเดินธุดงค์มาจากรัฐกลันตัน ประเทศมาเลเซีย ผ่านมาที่วัดจุมปะ ซึ่งขณะนั้นเป็นวัดร้าง แล้วได้พบกับอภินิหารของพ่อท่านในเมน ผู้สร้างวัด และเจ้าอาวาสรูปแรก จึงเกิดความศรัทธา ได้ลงมือชวนชาวบ้านละแวกนั้น ฝืนฟูวัดจุมปะขึ้นใหม่ จนมีความเจริญสู่สภาพเดิม หลังจากนั้น พระศรี ก็แบกกลดเดินธุดงค์ไปยังที่อื่นต่อไป เนื่องจากท่านเป็นพระธุดงค์ ไม่ยึดติดกับสถานที่ ชาวบ้านซึ่งมีกำนันทัพจันทสุวรรณเป็นผู้นำ เกรงว่า หากไม่มีพระสงฆ์มาอยู่จำพรรษา วัดจุมปะ ก็คงจะกลายเป็นวัดร้างอีกเหมือนเดิม จึงพร้อมใจกันชวนไปนิมนต์หลวงพ่อเล็ก ซึ่งในขณะนั้น จำพรรษาอยู่ที่วัดควนขัน มาเป็นเจ้าอาวาส เมื่อปีพุทธศักราช 2477 นับแต่หลวงพ่อเล็ก มาเป็นเจ้าอาวาสวัดจุมปะ หรือวัดเจริญภูผา ก็มีความเจริญเรื่อยๆตามลำดับ มาจนถึงปัจจุบันนี้ ประวัติของหลวงพ่อเล็ก ท่านเกิดเมื่อวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2447 ณ บ้านพรุพ้อ ตำบลป่าบอนเหนือ อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง บิดาชื่อแสง มารดาชื่อแก้ว ครอบครัวของท่านประกอบอาชีพทำนา แต่ด้วยที่ท่าน มีแววฉลาดมาแต่เล็กๆ บิดา จึงพาไปฝากให้เรียนหนังสือกับพ่อท่านไข วัดพรุพ้อ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆบ้าน สมัยนั้น การเรียนหนังสือตามวัด นิยมเรียนหนังสือไทย และหนังสือขอมไปพร้อมๆกัน อีกทั้งพระสงฆ์ที่วัด ยังหัดให้ท่องบทสวดมนต์7ตำนานและ12ตำนานอีกด้วย หลวงพ่อเล็ก สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว พอท่านไข่ เห็นหลวงพ่อเล็กมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด จึงไปขอโยมบิดามารดาหลวงพ่อเล็ก ให้ท่าน บรรพชาเป็นสามเณร แต่หลวงพ่อเล็กไม่ยอม ต่อมา เมื่อหลวงพ่อไข่ ลาสิกขาออกไป หลวงพ่อเล็กจึงออกจากวัดพรุพ้อกลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิม หลวงพ่อเล็ก มีความรักใคร่ในการขวนขวายหาความเรียนรู้อยู่เสมอ เมื่อกลับมาอยู่บ้านแล้ว แต่ก็ยังคิดอยากจะหาความรู้ศึกษาเพิ่มเติมอีก จึงขออนุญาตโยมบิดามารดา ไปเรียนต่อ ยังสำนักอื่นๆ ซึ่งอยู่ห่างไกลออกไป แต่โยมทั้งสองเป็นห่วงไม่อยากให้ออกไปอยู่ไกลบ้าน หลวงพ่อเล็ก จึงต้องเล่าเรียนตามสำนักต่างๆซึ่งอยู่ละแวกใกล้ๆบ้านแทน ครั้งเมื่ออายุครบบวช โยมบิดามารดา จึงพาหลวงพ่อเล็ก ไปฝากกับพ่อท่านมหาลอย วัดแหลมจาก ตำบลปากลอ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา พ่อท่านมหาลอย จึงเป็นอุปัชฌาย์ จัดการอุปสมบทหลวงพ่อเล็กเป็นพระภิกษุ ได้รับนามฉายาว่า ลัมพะโก อุปสมบทแล้ว หลวงพ่อเล็กได้กราบลาพ่อท่านมหาลอย ไปจำพรรษาที่วัดพรุพ้อ บ้านเกิด จากนั้นก็ได้ออกธุดงค์และแสวงหาความรู้เพิ่มเติมตามสำนักต่างๆแล้วก็ไปจำพรรษาที่วัดควนขัน ที่นี่เอง ที่กำนันทัพจันสุวรรณ มานิมนต์ไปจำพรรษาที่วัดจุมปะ ครั้งแรกหลวงพ่อเล็กปฏิเสธไป ต่อมา กำนันทัพกับชาวบ้าน ชวนกันยกขบวนมานิมนต์อีก ท่านเห็นว่า ชาวบ้านมีความศรัทธาแน่วแน่ จึงรับนิมนต์มาเป็นเจ้าอาวาสวัดจุมปะนับตั้งแต่นั้นมา แรกๆที่มาอยู่วัดจุมปะนั้น หลวงพ่อเล็กอยู่ในฐานะเจ้าอาวาสอย่างไม่เป็นทางการ แต่ก็ได้ชักชวนชาวบ้าน พัฒนาทำนุบำรุง จนวัดมีความเจริญขึ้นตามลำดับ ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่นานหลายปี จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2494 ทางคณะสงฆ์ จึงแต่งตั้งหลวงพ่อเล็ก เป็นเจ้าอาวาสวัดจุมปะอย่างเป็นทางการ หลวงพ่อเล็ก นับว่าเป็นพระสงฆ์ที่ใจดีมีเมตตาแก่ชาวบ้านทั่วไป ให้การต้อนรับแก่ผู้คนที่มาหาโดยไม่เลือกชั้นวรรณะ กิตติศัพท์ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านแพร่ขยายทั่วไป และแผ่ขยายเข้าไป ถึงในประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ แม้ว่าตอนปลายอายุของท่าน ท่านจะอาพาธด้วยโรคชรา แต่ก็ยังคงต้อนรับแก่ชาวบ้าน ที่ศรัทธา มานมัสการอย่างเต็มที่ จนกระทั่งร่างกายทรุดโทรมตามลำดับ และในที่สุด ท่านก็ถึงแก่มรณภาพ เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2525 รวมอายุ 78 ปี คงทิ้งไว้แต่คุณงามความดี และวัตถุมงคล เป็นที่นิยมศรัทธา จนตราบเท่าทุกวันนี้ ในบรรดาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเล็กที่มีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือ และได้รับความนิยมกันกว้างขวาง ก็คือ ตะกรุด กิตติศัพท์ของตะกรุดหลวงพ่อเล็ก มีกิตติศัพท์เป็นที่รู้จักกันมาก่อนปีพุทธศักราช 2500 เสียอีก เมื่อครั้งที่ทางรัฐบาล จัดสร้างพระเครื่องฉลองกึ่งพุทธกาล หรือที่เรียกว่า พระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ ทางการ ได้มีหนังสือไปขอแผ่นยันและตะกรุดของพระเกจิอาจารย์ ผู้มีวิทยาคมทั่วประเทศ เพื่อนำมาหลอมเป็นชนวนศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษเนื้อชิน ครั้งนั้น ก็มีหนังสือมาขอตะกรุดจากหลวงพ่อเล็กเพื่อนำไปหลอมเป็นชนวนด้วยเช่นกัน ตะกรุดหลวงพ่อเล็กมีหลายชนิด เช่น ตะกรุดโทน ตะกรุดโสรส ตะกรุดมหารูด ตะกรุดเมตตามหานิยม ตะกรุดพระเจ้าห้าพระองค์ ตะกรุดพระเจ้าสืบชาติ ตะกรุดจันเพนและอื่นๆเป็นต้น การทำตะกรุดในแต่ละครั้ง จะยึดถือตามแบบตำราอย่างเคร่งครัด นอกจากจะมีการเรียกสูตร อักขระ และลงด้วยมือทุกดอกแล้ว ก็มีการกระทำกันตามฤกษ์พิธีของตำราด้วย ตะกรุดหลวงพ่อเล็ก ท่านทำเองไม่เคยนำไปเข้าพิธีพุทธาภิเษก หรือไปขออาจารย์อื่นช่วยปลุกเสกให้ เพราะท่าน มั่นใจในคุณวิเศษของท่านเอง เหมือนพระเกจิอาจารย์ยุคเก่าๆทั้งหลาย คือ ถ้าไม่มั่นใจและไม่แน่ใจจริงๆ ก็จะไม่สร้างเด็ดขาด สมัยที่หลวงพ่อเล็กยังมีชีวิตอยู่ เมื่อมีชาวบ้านไปขอตะกรุด ท่าน ก็จะไปสิทธิประสานให้ด้วยตัวท่านเอง สำหรับตะกรุดของหลวงพ่อเล็ก ก็มีข้อห้ามอยู่2ข้อ คือ 1. ห้ามดื่มสุราขณะมีตะกรุดอยู่กับตัว 2. ห้ามสตรีจับต้องตะกรุดอย่างเด็ดขาด ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง ประวัติหลวงพ่อเล็ก วัดเจริญภูผา อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ